บ่าวเทิดเราไปหาก้านบ่สบายคืนนี่
บ่
เราคืออยากนอนได้สะ เราบ่ได้ไปก้านติ
เป็นยังไงมือเลย คือบวมเลย อยากผู้คนเห็นอีกอ้าย นี่ นี่ผู้คำนี่
แพงอาเทิด หนังแยงผัวอยู่พี่น้องเอ้ย ทางสาวใบ เจ้าก็แพงอยู่บ่ อาเทิดนะสาวใบ
เออเห็นกาหัวโลนนะ นะกาหัวโลน
แม่นกาหัวโลนนะ
พี่ตายแล้วเลย เป็นกะโหลกหัวกะโหลกมีแต่หัวกะโหลก ก็เห็นเฮ้ ฮ่า ไอ้น้องนะ ก็อยากสูบยาจะนี่
อย่าสูบยาตอนนี้แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยสูบยาปลูก บ่ซ้ำยาตอนนี้ รถถีบก็แก้ลงมาลุมพี่แหละเนาะ เพิ่นย้านฝนตกเนาะ ยังบ่ได้สูบบ่ยาจอนนี่มื้อนี้ บ่สบาย
บ่ใช้เงินมาซื้อนี่
ไปซื้อแล้วมาบ่
ด้วย
มาไวบ่
ด้วย
หรือว่ามาดน
มาไว
มาไว
และเพนพ่อแพทย์ปะ
ฮะ
พ่อแพทย์เดินมาอยู่นอกทาง
พ่อแพทย์เราไปกินข้าวเราหิวข้าว
แม่นว่าเราไปซื้อเพอบอกให้เราโทรบอกเราให้ซื้อเพอให้แน่เออแม่นกับเพนมนะ อยู่ห้วยสางก็มีคือเจ้าค่ะ
เราบ่นั่นนะนี่ฮะเราบ่เปิดเครื่องนี่เราบ่ติดนี่ฮะ
อย่าเว้านะ
เอาอดีแล้วอ้ายโทรหาอยู่มันบ่ฮับนี่ฮะมันบ่ติดนี่ฮะ ยังอะนะ
สากเขาเบื่อ
บ่เว้าหนาจังได๋
เขาสิเอาผ้าเขาล็อกไว้ก็ บ่ล่มนี่
บ่เทิดรับปุ๋ยเลย แล้วเป็นหยังบ่เทิดนะบ่สำบายบ่
แต่จะพันพัวเขาได้จะอยู่นี่ได้
โอ้ยบ่พันดอกถามก่อนรับเป็นหยังนะ
เราเจ็บหำ
ไผเฮ็ด
<laughs> คอยเอ็ด
เจ้าเอาไปสร้างเฮ็ดหามเรา เจ้าเอา ไม้มาตอนบ่
จะอ่านออกวันนี้
บ่อ่านออกแล้วมันไก่มาใกล้มึงดู ไผเขียนนะ
คอยนี่
เอามาดูฮะ อ่านว่าจังได๋นะ โคตรอะไรนี่ฮะพี่น้องเอ้ยบางแน่เพิ่นเขียนนะพี่น้อง แม่นบ่เจ้าเขียนนะนี่ฮะ
ก็แม่น
เก่งแท้ ยอมแล้วนะนี่ฮะ เป็นเบิด เนาะ โธ่
นี่ เอ็น
ไปเขียนอยู่ไสนี่ฮะ
อ้าว
เขียนอยู่นี่บ่ หรือว่าเขียนอยู่โรงเรียนนี่
เฮ้ยเอาไว้ปึ้มเลย ใครมาสูบยาหรอสูบตัวนี้ นี่แหละ คนเรียนปะเก่งจะใส่มิดคอยนะฮั่นคอยเอาไว้อันนี้คอยเอาซอเขียน
ซอ มิกเขียนเป็น
มิดก็เขียนเป็น
ซอเขียนเป็น
เป็น ซอซีคอยก็เขียนเป็น
มื้อนี้ เบิดจะกอกแล้วยาจนนี่มื้อนี้
ยังบ่ทันได้สูบ
ยังบ่ได้สูบจะกอก
มาคอยสิลงนี่
พุ่นพี่น้อง ล้างถ้วย ล้างถ้วยล้างบ่วงบัดนี้ฮะ คันว่าบ่าวเทิดนอนหลับ บ่มีไผสอบบ่มีไผสนแล้วก็ จัก ล้างถ้วยล้างบวงฮู้จัก เมี่ยนอยู่เด้อพี่น้องเครื่องใช้ของชอยเครื่องเฮือน ผู้มาแหละพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดกินหยังอะนะ
เขาจะต้มน้ำร้อน
ต้มน้ำร้อนเฮ็ดไปจัง
รถตีบ
ฮะ
รถตีบ
ลวกรถทีบ บ่แม่นไปลวกรถถีบลวกมันไปสางไว้ขี้
ค่อยยังไงมันสีขาว
ใหญ่มันสีขาว มันสีแดงมันงามแล้วยังจะเอาสีขาวอยู่ หรือว่าบ่มักสีมันบ่ งามได้สีแดงกวนตาสีฟ้ากวนใจ จะบอกแล้วว่าต้มน้ำมันลวกหำบ่าวเทิดนี่ ห้องตายแล้วบ่าวเทิด
เคยจะเป็นบาทบาทหลวงเลย
แพงอยู่บ่ แพงอยู่บ่บ่าวเทิดนะ
ห่วยหัวคอยละ
เออ จันว่าต้มน้ำร้อน ไปลวกหำเราบ่ได้เด้ แพงแพงผัวหอมแก้มไหมจ๊ะแพง บ่กล้าหอมบ่แพง นี่แล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อนก็ได้น้ำบาดาล ของน้ำก็ได้แหละพออยู่พอ นั่นแหละท่านนี่ก็ดี บ่เทิดเพิ่นก็เมื่อย นอนพักผ่อนพี่น้องเอ้ยทางชาวใบก็ต้มน้ำร้อน จักเพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นว่าสิลวกรถถีบเดี๋ยวนี้ฮะแต่ว่าบ่าวกับไผกันยัง บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง เราสิเฮ็ดกินบ่หรือว่าจังใดแหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่จักคือกัน มีหยังนำหมู่หนึ่งนะสบาย กบบ่คือ เกินน้ำติ่งอยู่บัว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 อยู่
แม่น
ได้กบพี่น้อง ไปที่นี่บ่ได้ชื่อยาสูบเนาะ เจ้าต้องบอกเอ้าได้มาใช้ชานะ
เขาซื้อคอยซื้อ อย่ามาเอาคอยประหยัด
บ่เอา ไปที่นี่ว่าสิซื้อยาสูบยังบ่ซื้อเนาะ
บ่
ซื้อน้ำกินเจ้าบ่อยากซื้อเจ้าบ่อยากสูบบ่ หรือเจ้ายาแล้ว
อยากสูบอยู่หักคอยบ่มีเงินซื้อแหละคอยก็ สูบอย่ามามา
เอาเงินให้ที่นี่10,000ได้น้ำ2 ขวด กินบ่ได้น้ำน่ะเนาะ
กินหมด
หรือว่าจงไว้ให้เธอพร้อมบ่
จงให้หน่อยหนึง
จงไว้ให้น้อยหนึง ที่เหลือเจ้าทื่นเบิด เอาแล้วบัดนี้พี่น้อง สบายทื่นเบิด บ่เทิดก็อยากได้นั่นน่ะ โหดอีหลี คืนเบิดเลย บ่ซื้อยาสูบ เลิกได้แล้วก็ดีแล้วสบาย ตอนนี้รอพ่อน้องแพทย์ ลาวว่าสิซื้อสั่งมาให้เจ้านะ
ลาวว่าสิซื้อเฝอ ก๋วยเตี๋ยว
เฝอก๋วยเตี๋ยว ลาวว่าแนวใด ลาวว่าซื้อเฝอ
มา เฮาสิไปหาหน่อไม้ก่อน
หาหน่อไม้ไสน่ะ
อยู่ห้วยพุ้นแหละ
อยู่ห้วยพุ้น
เอ้ย
สิไปหาหน่อไม้แล้วบัดนี้พี่น้อง เอาไปสั่งไปใส่หน่อไม้นะ หาได้อยู่บ่หน่อไม้ มันไปเป็ดแท้ได้หน่อไม้นะ คันไปหาหน่อไม้ พ่อน้องแพทย์มาก็บ่เห็นแล้ว คันว่านั่นนะ สิไปหานำกันเอิ้นกันอีก ก็สิบ่ได้กินเฝอแล้วบัดนี้ คันจะไปนะ ลาวเมื่อยถ่าพี่น้องเอ้ย ลาวเมื่อยถ่ายังบ่เห็นมา ลาวก็เลยสิไปหาหน่อไม้ทีนี้ฮะ เอาอันนั้นบ่ไปใส่หน่อไม้นะ
เอ้ย
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นเนาะ แม่นบ่ ไปหาหน่อไม้ ไปทางนั้น ล้างพี่น้อง ไปล้างเปื้อนก้อน กล้าเบื่อนี่นะ พี่น้องเอ้ย ลาวก็ดี เฮ็ดหยังบัดนี้ เอ้า เพิ่นเอาน้ำขึ้นไปหยังเด้พี่น้อง มอดไว้บ่ยอมถิ่มเลยพี่น้องเอ้ย ยาปลูกนี่นะ เฮ็ด อึ๊บ เอ้า สิมาเข้าบ่ หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย แล้ว เบิ่งนำกันพี่น้อง นางใบ มาขะเบือบ่ สาวใบมาข้าวเบือ มะเกือลูกนก จกขี้แห่ มาแหย่หูคอ
มา ข้อยสิไปซื้อขนมซะ เออ ไผลักเกิบข้อยพู้
ไผสิไปลัก
จะเห็นบ่เกิบข้อย
ปาดโธ่ ตุ้มผ้ายางไว้แท้ ย่านฝนตกฮำบ่ ย่านเปียกบ่นี่ฮะ
เกิบข้อย
สูบยา สูบยาปลูกพี่น้องเอ้ย เบิดสามกอกนี่แล้วยาปลูกนี่เนาะ กอกที่ 3 บ่นี่ฮะ ข้าอ้ายมานี่ บ่าวคำไพมา 20 นาทีพี่น้องเอ้ย กอกที่ 3 ยาปลูก สูบบ่แล้วบ่สาวใบ คืออยากสูบดุหรือว่าเป็นจั่งใด ยาปลูก ถืนเลยพี่น้องเอ้ย ถืนสามเลย เมาแล้วบ่าวคำไพถือคอนยาปลูกพี่น้องเอ้ย ว้าย โพดเด้อกันนี่ฮะ ซ้ำอูดต่ออูดแตนบัดนี้ฮะ เอาเด้อเด้อบาดนี้ ยาปลูกคอน อุ้ย เนาะ ยอมแล้วคันเฮ็ดแนวนี้ อูดต่อกับบ่ปานบัดนี้ฮะ ปูดปูดพี่น้องเอ้ย บ่เถิดนอนเฉยเหลา ละเมื่อยละเบิดแฮงบ่จักบ่สาวใบ บ่ ละเบิดแฮงบ่จักบ่เถิด
โอ้
เอาย่านว่าเรางัดทางงัด เก่งโพด เราบ่ได้จัดบ่ซะ
บ่
เรานอนอยู่ซื่อ คือนอนนำเสี่ยวนี่ โอ้ย มันก็บ่ได้ลูกนำหมู่เทื่อแล้วนั่นน่ะ เนาะ เจ้าก็อยากได้อยู่บ่ลูกนะ บ่สบาย
บ่
บ่เอาบ่ สิไปไสน่ะ
เอานะ ใช้เงินนะมา
สิไปเลย
เลย
ไปหยังอะน่ะ
ข้อยสิไปซื้อ
ซื้อหยัง
ขนม
ซื้อขนม
เลย 10,000 ซื้อขนม มี 5,000 ซื้อยาสูบ
เฮิงบ่สิมาน่ะ
บ่เฮิง
จักนาที
3 นาที
3 นาที คันว่ากาย 3 นาทีอ้ายบ่ให้ได้ปะนะ 3 นาทีพี่น้อง เพิ่นอยากกินขนม เพิ่นว่าจะไปซื้อยาสูบ หากแต่ว่าบ่สูบก็ยาว่าซั่น อดเอา อดเอายาเลยบ่ได้บ่
ไม่ได้
เป็นจั่งใดคือว่าบ่ได้ ฮอดบ่นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนเด้อ หาเบิ่งเงินก่อน มีแต่ใบคุ้ยนี่ โอ้ ตาย
บ่นะ เอาใบ 10 แล้วนะ
เบิ่งนี่มีแต่ใบคุ้ยน่ะ เฮ็ดได้นี่ สิฮอดอยู่บ่นี่ เบิ่งก่อน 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 พี่น้อง
สอง
ก่อน สี่ นับเทื่อละใบแล้วบ่ หนึ่ง
สอง หนึ่ง
สอง สาม
สี่ สาม
สี่
หก แปด
ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า
10 11 11
บ่แล้ว ตัวนี้ก็เอาไว้แล้ว เพราะจะให้ฮอด 11
ขอบคุณครับ ได้เงิน
สิเอาจักพัน สิเอาจักพัน
เอา 10,000
เอา 10,000
บ่เอา 10,000
11 นี่บ่ให้ มันเลขคีก
เลขคีก เอาแต่เลขคู่
ต้องเอาเลขคู่ สิไปซื้อหยังนี่
ขอบคุณค่ะ
บ่ สิไปซื้อหยังอันนี้ฮะ
ไปซื้อขนม
กับหยัง
กับยาสูบ
ยาสูบหยัง
ยาสูบน้ำเที่ยง
เอาแหละ ไป 3 นาที
เลย
กายหันแหละมาปะหนาบ่ให้
เลย ไปซื้อในตะเวนเอา ไปเปลี่ยนแผน
นายตะเวนพี่น้อง สิได้กินดีบ่นายตะเวนนี่พี่น้องเอ้ย อ่ะ เฮ็ดจังได๋เอานะ
ขอบคุณค่ะ
บ่แม่นละวะ ขอบคุณ บ่ต้องหานิ้วชี้ละวะ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ไว้ โชคดี โชคดี ให้เพิ่นไปซื้อขนมพี่น้อง แอวเอาซ้ำเล็กน้อยเดี๋ยวนี้ฮะ
ได้เลยเงิน ไปก่อน
มีไผแน่ให้เจ้ามื้อนี้ฮะ
มื้อนี้
แม่น
ไอ้บอสเอาให้ข้อยไปซื้อน้ำ กินโลดน้ำ
ไอ้บอส ไอ้บอสเรา
น้ำดื่ม
ไอ้บอสเราบ่ได้มา
ให้สุขภาพ
เรามาแล้วบ่ ไอ้บอสน่ะ
แข็งแรงดี
ไอ้บอสมาแล้วมื้อนี้น่ะ
บ่ อ้ายนั่นเอาให้ แม่นอ้ายกับไผ อ้าย
โอ้บ่
อ้ายหยังวะ อ้าย จักอ้ายหยัง พ่อน้องแพทย์เอาให้ข้อย
โอ้ พ่อน้องแพทย์เอาให้เจ้าไปซื้อน้ำกิน
ได้
เพิ่นบ่ให้ซื้อยาสูบเนาะ
เพิ่นให้ 5,000 ค่าแบกน้ำ
ไปแล้วพี่น้อง ป๊าด ตัวหลังยวดไปนะ โอ้ หลังอืดๆ ไปพี่น้องเอ้ย ได้เงิน เพิ่นขอเงินไปซื้อขนม บ่าวคำไพให้ 10,000 กีบพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่าวเทิดรับปุ๋ยบ่าวเทิด เป็นจังได๋บ่าวเทิด ฮะ เป็นจังได๋ รับครั้งแน่แท้นี่ ไปหาก้านบ่คืนนี่ คือเมื่อยได้ซะ มื้อนี้บ่ได้สูบยามื้อนี้เนาะ แม่งไปซื้อขนม เออ ยายาว ยายาวก็บ่มีพี่น้องเอ้ย นอนอย่างเดียวบ่เถิดเมื่อย เมียสอบเมียกวน บ่ได้หลับได้นอน กวนตลอดที่บ่เถิด พี่น้องเอ้ย บ่เถิดหลับ เมียปานนึงหลับบ่เถิด แต่สบายยังบ่มาพี่น้องเอ้ย รอสบายมาจักหน่อย เพิ่นไปซื้อขนม เอาเงินให้เพิ่นกินนี่